สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า ล่าไปหน่อยเนาะล่าช้าไปหน่อยนะครับไม่ปล่อยไม่หน่อยหรอกเยอะเลยล่ะรู้สึกว่าคลิปนี้จะออก จะได้ออกวันไหนก็ไม่รู้นะแต่ว่าอัดไว้นานพอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับแต่ไม่มีเวลาที่จะได้มาโพสต์นะครับ ไม่มีเวลาที่จะได้มาโพสต์คลิปบน YouTube นะครับอัดไว้หลายวันแล้วนะคิดว่า จะรีบเอาลงให้ ก่อนพฤษภานะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ได้ลงมาหรือยังนะครับแต่ว่าก็โอเคครับเข้าเรื่องเลยเนาะเราจะได้ไม่ต้องรอกันนาน ชาว ราศีตุลนะครับผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคม ผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมชาวราศีตุลในเดือนนี้เดือนพฤษภาคมเนี่ย จะมีความเปลี่ยนแปลงหรือมีความ ขยับขยายทางด้านการงานหรือการเงินหรือความรักเป็นอย่างไรนะครับผมจะไม่เกริ่นมากนะครับเพราะผมรู้ว่ามันสายแล้วมันมันช้าแล้วดูท่าจะช้า เพราะว่าความจริงตั้งใจจะลงให้ครบทุกสิบสองราศีก่อนเดือนพฤษภานะครับซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้ มันเดือนพฤษภาหรือยังนะกว่าผมจะได้อัพคลิปลงมานะโอเคครับเข้าเรื่อง ราศีตุล ในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้เป็นยังไงอะเอาเรื่อง เอาเรื่องการการงานก่อนเนาะเอาเรื่องการงานราศีตุลตอนนี้ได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 ้ทำอะไรอยู่หรือเปล่าคุณที่เป็นลูกจ้างอะคุณที่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างเขางานใดๆก็ตามที่คุณยังเป็นลูกน้องเขาอยู่เนี่ย คุณหมายถึงว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่คุณมีโครงการอะไรอยู่หรือเปล่าคุณมีความตั้งใจอะไรอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันอาจจะตะกุก ตะตะกุกตะกักสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันมันมีไพ่ที่บ่งบอกถึง การ มีไพ่ที่บ่งบอกถึง การงานที่ค่อนข้างขลุกขลักอยู่บ้างนะครับแต่อีกไพ่อีกใบหนึ่งมันดันเป็นไพ่ดี ผมก็เลยอยากจะขอบอกว่ามันน่าจะ ประมาณว่าคุณอาจจะ ตัดสินใจทำอะไรอยู่หรือว่าคุณเป็นลูกน้องเขาคุณได้รับมอบหมายงานอะไรมาแล้วมันมันยากมันลำบากหน่อยมันต้องแบบ มีการเดินทางหรือต้อง เหน็ดเหนื่อยกับงานชิ้นนี้หรืองานโปรเจกต์นี้หรืองานที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้มันยังเหนื่อยมันยังยุ่งอยู่ในช่วงระยะแรกๆนะครับแต่พอผ่านไประยะหนึ่งไม่ว่าจะผ่านเข้าช่วงกลางเดือนหรือผ่านเข้าช่วงปลายเดือนไปแล้ว ช่วงต้นๆมันก็จะสะดุดติดขัดใช่ไหมล่ะแต่พอเข้าช่วงกลางเดือนไปงานมันเริ่มอยู่ตัวงานมันเริ่มโอเคเราเริ่มเคลียร์ได้เราเริ่มชินกับการ ที่ได้รับตำแหน่งงานเลยได้รับมอบหมายงานชิ้นนี้มาหรืองานที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเรากำลังทำเองอยู่เนี่ยงานชิ้นนี้มันยังตะกุกตะขักตะกุกตะกักแหมตะกุกตะขักมีไงวะตะกุกตะกักในช่วงแรกๆอยู่แต่พอผ่านพ้นไปพอเราเคลียร์ไปทีละเปาะทีละเปาะมันก็เออ มันได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจคืออย่างน้อยก็สำเร็จอย่างน้อยก็ผ่านอย่างน้อยก็ได้รับการยอมรับอย่างน้อยก็ ไม่ถูกหัวหน้าด่านะครับเออจะเปลี่ยนเป็นคำชมด้วยซ้ำแรกๆเขาอาจจะด่าว่าทำไมงานมันไม่ไปถึงไหนเลยแต่พอผ่านช่วงเวลาระยะหนึ่งๆไปพอเราเคลียร์เคลียร์ได้พอเราแบบใช้ความมุ่งมั่นของเราใช้ความสามารถของเราแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นบ้าง ผ่านนะครับภายในเดือนนี้มันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่างานที่คุณคาดหวังไว้ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่มันจะโอเคในเดือนนี้นะครับ แต่แต่แรกๆมันก็ต้องตะกุกตะกักบ้างเพราะว่ามันมีไพ่ที่บ่งบอกถึงอุปสรรคอยู่นะครับ แล้วก็ ส่วน ผู้ที่ทำงาน ธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้านายตัวเองค้าขายหรืออะไรก็ตามแต่ที่เราเป็นธุรกิจของเราเองนะ เดือนนี้ผมคิดว่าคุณมีมีจังหวะที่ดีที่จะได้แบบเริ่มต้นธุรกิจถ้าคุณคาดหวังจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรหรือคุณมีธุรกิจของคุณอยู่แล้วเดือนนี้มันค่อนข้างเข้าทางคุณค่อนข้างจะมีมีแรงหนุนหรือแรงผลักดันอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอยากจะทำอยากจะพัฒนาธุรกิจเดิมที่มันอาจจะยังไม่ work เท่าไหร่หรือธุรกิจเดิมมันยังย่ำอยู่กับที่ผมว่าเดือนนี้น่าจะมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างหรือความตั้งใจอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณพัฒนาธุรกิจเพิ่มขึ้นในการเดินหน้าแต่ผมยังไม่ได้บอกนะว่า พอคุณพัฒนาธุรกิจตัวนี้ไปแล้วหรือคุณพยายามตั้งใจ ที่จะทำธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ยหรืองานประกอบการที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณพยายามที่จะเสริมเติมแต่งอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ผมยังไม่ได้บอกนะว่าจะสำเร็จหรือไม่แต่มันหมายถึงว่าคุณจะมีกำลังใจและมีแรงใจที่จะทำมัน เออที่จะทำให้มันเดินหน้าไปที่จะทำให้มันก้าวหน้าไปแล้วก็ดูเหมือนว่าพอผ่านช่วงระยะหนึ่งไปมันพอพอแรกๆเริ่มมันก็ต้องมีอุปสรรคใช่ไหมอย่างน้อยก็อย่างที่ไพ่ ไพ่มันบอกว่ามันมีอุปสรรคมาก่อนแล้วก็ ค่อยคลี่คลายในภายหลังเออพอเราอยู่ตัวพอเรา พอเรา กล้าลงทุนไปแล้วหรือกล้าลองเสี่ยงไปแล้วมันเออมันได้เว้ยแรกๆมันก็อาจจะตะกุกติดขัดบ้างทำให้เราแบบเอ้ยท้อว่าเอ้ยหามันจะไปรอดปะวะ แต่พอเราลุยๆไปเรื่อยๆมันกลับได้ผลตอบแทนกลับมาได้ผลตอบรับกลับมาใน ระดับที่เออ เรายังไปได้นี่หว่าเรายังไหวนี่หว่าเราทำได้นี่หว่าไอ้ตัวเนี้ยธุรกิจตัวเนี้ยที่เราทำอยู่หรือว่าเป็นธุรกิจเดิมที่เราทำมาแหละแต่พอเราเสริม เพิ่มเติมเสริมแต่งอะไรขึ้นมา มันก็เออมันพอไหวมันพอไปได้นี่หว่าแม้จะมีการลงทุนอยู่บ้างแม้จะมีการปรับเปลี่ยนที่ทำให้เราแบบยังไม่แน่ใจอยู่บ้างแต่ก็ มีโอกาสที่ดีนะครับผมบอกเลยว่าการงานเดือนนี้ค่อนข้างโอเคแม้มันจะตะกุกตะขักอยู่บ้างอยู่ช่วงนึงนะครับ แต่ว่ารวมๆก็น่าจะพอไว้ใจได้นะครับส่วนเรื่องการเงินนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนไม่เหมือนกันนะครับทุกคนไม่เหมือนกันสิบสองราศีและ คนเจ็ดสิบล้านคนทั่วประเทศไทยไม่มีใครมีวาสนาไม่มีใครมีดวงที่เหมือนกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำอยู่ที่ผลกรรมที่คุณเคยทำอะไรมาไว้เกิดเป็นคนรวยเกิดเป็นคนจนมันถูกกรรมกำหนด และเราจะหนีกรรมได้ไหมเราหนีกรรมไม่ได้แต่เราพยายามทำให้เราดีขึ้นได้นะครับที่ผมบอกอย่างนี้ก็คือว่า ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกันทุกคนไหมแต่ว่าเดือนนี้ผมได้ไพ่ที่ดีเกี่ยวกับการเงินนะครับมันจะมีเงินเข้ามามันจะมีสิ่งดีๆเกี่ยวกับการเงินเข้ามาไม่รู้ว่าถูกหวยหรือเปล่านะเพราะว่าผมอย่างที่บอกไว้ไปว่าผมไม่เน้นเรื่องโชคลาภเรื่องหวยเรื่องอะไรผมไม่ได้สนับสนุนผมไม่ดูหรอกนะครับเพราะว่าผมถ้าผมดูได้แล้วผมรู้เนี่ย ผมไม่ไปเป็นหมอดูแน่นอนนะครับผมรวยไปแล้วนะ ผมไม่อยากให้ใครงมงายด้วยเออ แต่ไพ่มันบอกว่าเออมันมีโชคลาภมันแบบทางการเงินนะภาวะทางการเงินมันเหมือนมันมันจะดีขึ้นอย่างน้อยมันก็บางคนถ้าสมมุติว่าบางคนทำงาน เป็นลูกน้องเขาแล้วก็ได้เงินเดือนเท่าเดิมยังจนอยู่ว่างั้นแหละ เดือนนี้มันเหมือนจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้ภาวะการเงินมันคล่องขึ้น การติดขัดมันน้อยลงนะครับอย่างน้อยก็ดีขึ้นนะอย่างน้อยก็ทำให้เป็นกำลังใจให้เราว่าเดือนนี้ยังพอมีเหลือเก็บบ้างเดือนนี้ยังพอมีเหลือใช้บ้าง ส่วนคนที่รวยอยู่แล้วหรือคนที่ประกอบธุรกิจหรือคนที่ มีธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายเนี่ยโอ้โหอันเนี้ยผมบอกเลยว่าค้าขายเป็นนายตัวเองเนี่ยสุดยอดที่สุดในประเทศไทยไม่ใช่สุดยอดที่สุด ใน อาชีพทุกอาชีพในประเทศไทยเนาะค้าขายเป็นเจ้านายตัวเองเนี่ยสุดยอดที่สุดแล้วเพราะว่าแม้เราจะไม่ได้รายได้ที่มั่นคงตลอดไปแต่เรามีรายได้เสริม และมีโอกาสทางการค้าเอ้ยมีโอกาสทางการหาเงินได้มากกว่าอาชีพที่ต้องนั่งโต๊ะอาชีพที่รับราชการนะครับหรืออาชีพนั่งออฟฟิศ เราทำค้าขายเนี่ย ถ้าตลาดมันเบนไปทางไหนเราจับช่องถูกเรารวยก่อนใครเรามีโอกาสมากกว่าใครนะฮะ เดือนนี้มันเป็นเดือนที่เกื้อหนุนทางด้านการเงินนะครับสำหรับผู้ที่ทำการค้าขายด้วยนะครับแล้วก็แม้ แต่คนที่ทำงานประจำไม่ต้องน้อยใจนะครับเพราะว่าผมก็มองเห็นช่องว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ามัน รายจ่ายมันน้อยลง เงินมันคล่องขึ้นนะครับไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่ว่า ดวงทุกคนมันไม่เหมือนกันนะครับ การดูดวงในครั้งนี้หรือหมอดูทั่วไปเขาก็พูดแบบนี้แหละ คือการหว่านแหคุณไม่รู้แล้วว่าแหจะไปถูกใครมั่งนะครับปลาในบ่อนี่มีตั้งเยอะแยะมันต้องถูกสักตัวแหละนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อผมผมบอกว่าการเงินในเดือนนี้มันค่อนข้างดีอาจจะมีโชคลาภด้วยในบางคนนะครับและผู้ที่ทำการค้านี่เออ เงินคล่องเลยละเงินดีเลยมีรายจ่ายไอ้มีรายได้เข้ามาบอกมีรายจ่ายรายจ่ายก็มีนะเออรายจ่ายก็มีอยู่แล้วแหละแต่ว่ารายได้ที่ได้เข้ามาเนี่ยมันได้เยอะกว่ารายจ่ายทำให้เราใจชื้นส่วนผู้ที่ทำงานประจำได้เงินเดือนประจำอยู่แล้ว ก็น่าจะมีรายได้หรือมีลาภลอยเล็กๆน้อยๆหรือว่าถ้าไม่มีลาภลอยไม่มีรายได้อะไรเพิ่มขึ้นมาเลย สภาวะทางการเงินก็จะเบาลงหมายถึงว่ารายจ่ายมันก็จะค่อนข้างน้อยลงหรือว่ามีเงินมา support มีเงินมาช่วยเหลือเจือจุนในการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นที่ทำให้เราแบบเออยังพอมีเงินเหลือเก็บอยู่บ้าง คือเงินมันค่อนค่อนข้างดีนะครับในเดือนนี้ชาวราศีตุลนะครับ ส่วนความรัก ความรักเป็นอย่างไรความรักเหรอความรักมัน เอาเอาคนที่มีแฟนเนาะคนที่มีแฟนเดือนนี้คุณ <coughs> ขออภัยครับ คุณว่ามันจืดชืดไหม ตั้งแต่ ที่ผ่านมานะมันจืดมันมีอะไรที่ทำให้จรรโลงใจขึ้นมาบ้างไหมเดือนนี้ความรักสำหรับชาวราศีตุลก็ยังเรียบเฉยเหมือนเดิมนะครับเรียบ เรียบง่ายคนที่มีคู่แล้วอ่ะมันก็ยังเรียบเหมือนเดิมนะครับบางที บางทีแฟนเราอะ อาจจะทำตัวกวนเหมือนเดิมนะครับกวนนี่ผมหมายถึงว่าเขา ถ้าสมมุติว่าเขาชอบติดเพื่อนติดฝูงหรือ ทำตัวไม่ค่อยมั่นคงกับความรักไม่ค่อยมั่นคงกับครอบครัวเท่าไหร่ เดือนนี้ก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันมันไม่ได้ไพ่มันไม่ได้ร้ายไงแต่ไพ่มันคือนิ่ง ไพ่มันคือนิ่งแล้วก็มีบางช่วงด้วยซ้ำที่อาจจะสะดุดบ้างตะกุกตะกักบ้างแต่ไพ่มันไม่ได้บอกถึงการทะเลาะเบาะแว้งหรือเลิกลากันนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะบอกว่าเดือนนี้คนที่มีคู่แล้วมันค่อนข้างเรียบแล้วก็น่าเบื่อนะครับคนรักทำตัวน่าเบื่อยังไง ที่ผ่านมาเดือนนี้ก็ยังน่าเบื่อเหมือนเดิมนะครับ ส่วน คนที่ โสดแต่แต่นะอันนี้แต่โสดแต่มีคนคุยมีคนคบอยู่อ่าแต่ว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้นะครับ คุณเหมือนว่า คุณจะได้เจอคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยคนที่คุณคบอยู่เนี่ยบางทีมันไม่มันไม่ไม่สถานะมันไม่ถึงอาจจะคบกันแบบอาจจะแบบคุยไปเรื่อยคุยได้คุย มีความสัมพันธ์ด้านการคุยการพบเจอบ้างแต่ว่าไม่ยังไม่ได้ถึงว่าเปิดตัวคบหากันอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะไม่ได้ดั่งใจนักนะครับกับความรักครั้งนี้นะครับคือว่าเราไม่นอกจากเราจะไม่สามารถจับต้องได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็ ยังไม่ได้รับผลที่น่าพอใจเท่าที่ควรในเดือนนี้ด้านความรักนะครับสำหรับคนอย่างนี้ประเภทนี้นะครับประเภทนี้นะ คือว่ามันต้องคุยกันไปก่อนนะมันต้องคุยกันไปก่อนเพราะว่าไพ่มันไม่เอื้ออำนวยอะไรขึ้นมาเลยว่าจะมีความคืบหน้าทางความรักไปในทิศทางไหนนะครับ แต่ว่าก็ใช่ว่ามันจะ มืดดับซะทีเดียวนะครับคือว่ามันแบบ ยังพอมีโอกาสอยู่บ้างนะฮะคือมันแล้วแต่โชคชะตาคนด้วยว่า เราทำกรรมทางด้านความรักมามากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ คนที่ มีคนคุยอยู่ด้วยถ้าเดือนนี้ความสัมพันธ์ไม่พัฒนาบางคู่นะผมบอกว่าบางคู่เลยบางคู่อาจจะ ตัดสินใจว่าเออหยุดก่อนดีกว่านะหยุดพักสักแป๊บนึงนะ ลอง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 เปลี่ยนมุมมองดูบ้างสิลองแบบลองไปคุยกับคนอื่นลองไปลองพักกับคนนี้แล้วไปคุยกับคนอื่นบ้างซิเผื่อว่ามันจะมีโอกาสที่ดีกว่านี้ที่เราจะได้สละโสดหรือได้มีแฟนกับเขาสักทีนะครับเออ ส่วนผู้ที่มีปัญหามือที่สามปัญหารักสามเศร้าก็เด้าดึกๆบอกเลยว่า ไพ่มัน หมายถึงการ ทะเลาะนะครับระวังการทะเลาะอย่างรุนแรง ระวังการทะเลาะอย่างรุนแรงระวังการเลิกลาระวัง การตบตี ระวังการทะเลาะวิวาท นะครับ และอยากบอกว่าให้ ปัญหามือที่สามนะมันมันอย่างที่ผมบอกลูกค้าทุกคนที่มาดูดวงส่วนตัวกับผมว่า ถ้าคุณตัดสินใจจะเอาเท้าย่ำลงไปในขี้โคลนแล้ว ก็ไม่ต้องมาร้องไห้ทีหลังว่าโอ้ขี้โคลนเต็มตัวเลย ทางมันมีสองแพร่งอย่างที่ผมบอกกับลูกค้าทุกคนว่าถ้าคุณจะก้าวเข้ามาในวงวังวนมือที่สามอะทางมันมีสองแพร่ง แพร่งแรกคือทางที่เรียบ สงบ แต่น่าเบื่อ เออ แต่อีกทางหนึ่งขี้โคลนเต็มเลยแล้วปลายทางมีดอกไม้ที่สวยงามอยู่เออคุณจะเลือกทางไหน ถ้าคุณฉลาดพอคุณเลือกทางไหน อืม ทางเรียบเฉยนี่คือผมหมายถึงว่าใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบเฉยไม่ต้องหาความตื่นเต้นใส่ตัวหรือมีแฟนอยู่แล้วแม้จะน่าเบื่อจำเจก็อยู่กันต่อไปเถอะเราไม่ต้องเอาภาวะไม่ต้องเอามือที่สามมาในชีวิตเราไม่ต้องให้ใครนำมือที่สามมาหรือเราไม่ต้องไปสรรหามือที่สามเข้ามาในชีวิตแม้ความรักมันจะน่าเบื่อขนาดไหนแต่เรายังไม่เป็นบาปเรายังไม่เหยียบเข้าไปในวังวนกาเม เดินไปเถอะใส่รองเท้าเปล่าตีนเปล่าก็เดินไปได้ตะปูก็ไม่บาด แต่คุณกลับบางคนกลับเลือกที่จะไปทางขี้โคลนเพราะเห็นปลายทางมีดอกไม้ที่สวยงามอยู่คิดว่าเอ้ยถ้าฟันฝ่าขี้โคลนมาได้ฟันฝ่าอุปสรรคมาได้ก็ได้จับดอกไม้แล้วว่าได้ดูได้หอมดอกได้ได้ดมดอกไม้ได้เจอดอกไม้ที่สวย คิดโง่ๆนะครับผมบอกเลยว่าคิดโง่ๆเพราะว่าระหว่างทางที่คุณย่ำขี้โคลนไปเนี่ย ขี้โคลนเต็มตัวคุณเลยเต็มตีนเลยเต็มเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนไปหมด แล้วพอคุณไปดับไปไปถึงดอกไม้อะไปถึงดอกไม้คุณก็เด็ดดอกไม้ทั้งๆที่มือคุณเปื้อนขี้โคลนนะเอามาสูดดมเอามาหอมอู้ดอกไม้นี่สวยจังเลย แล้วก้มมองดูตัวเองหรือเปล่าว่าตัวเอง เป็นยังไงอะเลอะไปด้วยขี้โคลนเลอะไปด้วยความสิ่งปฏิกูลเละเทะไปหมดแล้วอะ คนมันไม่เลือกไงคนมันชอบเลือกทาง ทางที่ตื่นเต้นและทางที่แบบ ไม่รู้จะพูดไงโอเคครับสำหรับภาวะภาวะมือที่สามมันก็จะเป็นอย่างนี้นะระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะครับสำหรับคนที่โสดจัดๆเลยโสดแบบไม่มีใครเลยไม่มีใครจีบไม่มีใครเอาเลยนะ อ้าวไงเกต เออแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาเพิ่งเข้ามาแป๊บนึงแป๊บเออเออ สำหรับคนที่ยังโสดไม่ไม่มีใครเอาไม่มีใครจีบเลยนะ มีโอกาสเหมือนกันที่ว่า จะมีคนแวบๆเข้ามาแต่ว่ามันก็ไม่จีรังนะครับผมบอกเลยว่าไม่จีรังนะครับแต่เผอิญว่าเออเมื่อกี้ขอย้อนไปที่คนที่มีแฟน เออผมยังไม่ได้พูดถึงว่าคนที่มีแฟนแล้วนี่หว่าเนาะเออใช่ใช่คนที่มีแฟนอยู่แล้วคนที่คบหากันอยู่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ยเออ แต่ยังไม่ได้แต่งงานไม่มีครอบครัวเออประเภทนี้ผมยังไม่ได้พูดเนาะ คนที่มีแฟนอยู่แล้วคนที่คบหากันอยู่ แต่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวยังไม่ได้แต่งงาน กับมีไพ่ที่แปลกประหลาดกับพวกคือมีแนวโน้มที่ว่าชาวราศีตุลบางคน อาจจะมีงานมงคลหรือมีสิ่งมงคลหรือมีความสุขทางด้านความรักในเดือนนี้นะครับ โอเคครับมันกรณีนี้มันพิเศษกว่าใครเนาะเออสำหรับคนที่คบกันเป็นแฟนอยู่หรือมีความสุข บางอย่างที่เข้ามานะครับสำหรับคนเฉพาะคนที่คบกันอยู่เป็นแฟนนะแต่ยังไม่ได้คืบหน้าถึงขนาดแต่งงานถึงขนาดอะไรกันนะนะมีโอกาสมีโอกาสโอเคครับโอเค จบราศีตุล ต่อไปก็ราศีไหนเนี่ย คงเป็นราศีกรกฎนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบสวัสดีครับ